ไม่ได้เข้าไป <laughs> ไม่ให้ ไม่ให้ ครับผม
แต่ถ้าเกิดจะให้เอาให้พนักงานเราขึ้นไปเอาเมนูอะไรยังไงสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข0
ไป ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เราอยู่ A1
ล็อกแล้ว อันเนี้ยไม่ล็อกไอ้บ้า ก็อ่านอยู่ดีว่ามันเขียนว่าล็อก เออแอร์แม่งไม่เย็น นะปรับก่อน เออ
เปิดปิด
งงๆเนี่ยเปิดแล้วแอร์ก็ ห้องน้ำ
โอเค
เอาไฟห้องน้ำกูขึ้นมา
เปิดไงอ่ะ เนี่ย
ไฟห้องน้ำกู ไฟห้องน้ำ
เด็ก
คุณลูก
คุณลูก
อืม
อุ้ย
เฮ้ยนั่ง น้อยมากนะที่ทำแบบโบราณมากไม่โบราณคือแบบมันบางทีเขาไม่อยากยืนอาบไงอยากนั่งอาบอะเข้าใจแบบคนท้องอะ
เอาไว้ให้คุณลูก
เข้าใจไหม อันนี้อะไรเนี่ย
สบู่
รู้ได้ไงนี่สบู่
ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรอ่ะ
Gentle Cleansing อ๋ออังล้างหน้า
ล้างมือ มีอะไรบ้าง
ผมพี่ยาวมากเลยเหมือนหัวไม้ขีดไฟเลยว่ะที่
ครีมอาบน้ำแชมพู ยาสระผม ครีมนวด
แปรงสีฟัน
ว้าวมีแปรงสีฟันมีที่โกนหนวด
ที่โกนหนวด หว
มีหวีีโอ้ว้าว
ของใครของมัน
มี cotton bud ด้วยแล้วก็มีที่คลุมหัว
อ่าฮะ
อะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิงไปหนุ่มนี่เอื้อมไปหยิบไอ้ แปรงสีฟันนี่ ดูนี่กี่เดือนแล้วอะ
กูอ้วน นี่ทำไงอ่ะ
ไม่ มันจะเป็นแบบเข้าใจใช่ป่ะว่าเราต้องการเห็นสิวเห็นหน้าเรามากกว่าเดิมก็
อ๋อ
เห็นว่า
โอ้
เห็นว่า
โอเค
เออเข้ามาที่ลูก เข้ามาที่
เธอ เร็ว เร็ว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 วันนี้เราจะได้อาบน้ำกัน3 คน เร็ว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 
ใช้กล้องหนังถ่ายก็มองไม่เห็นตัวเอง เดี๋ยวค่อยออกมาเล่น ชุดของคุณคิมนะครับ เรามีชีสนานาชาตินะครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ขนมจีบกุ้งข้าวเกรี๊ยวกุ้ง ปลานึ่งซีอิ๊วซาลาเปาหมูแดงซาลาเปาซาลาเปาเผือกทอดข้าวเหนียวทอดเอียงว่าข้าวเหนียวทอด คือน่ากินหมดเลยอ่ะ
ใช่
ทุกอย่าง
กลัวกินไม่หมดเลย
พาสต้าชีสยักษ์ เนื้อโคขุนปกติไม่กินเนื้อนะครับ แต่ว่า มันมีซอสไวน์แดงนะ
กิน
มันต้องน่าจะอร่อยแน่เลย ปลาแซลมอนมะเขือเทศนะครับ ซูชินานาชาตินะครับ กินเป็นครับปลาดิบไม่เป็นนะครับ แล้วก็ นิกิริรวมนะครับ steamed crab oyster แล้วก็หอยแมงภู่สั่งมาเยอะๆ อันนี้ชอบ หมดละ
ทำไมมัน
เสียดายกล้องไม่กันน้ำแล้ว มา อ่ะ ฮะ ร้อนร้อน เอามาพาลูกไป
มันจะเซนเซอร์มาเลย
จับสิ
มันแห้งจังเลยล่ะ
เปิด เราต้องล้างตัวก่อนลงสระนะ
มา เอาพอสิริมา
เอามาถือไข่ให้หน่อย บอกไม่ได้ลงสระมาแบบเป็นชาติกว่าแล้ว ได้ถือถ่ายกล้องหน้าสักทีวะ เฮ้ย
บันไดมีให้ลงไม่ลง
ไหนอ่ะ
นั่นนะ
ก็นี่ไหนอ่ะ
ฝั่งโน้นเหรอ
นี่ก็บันได นี่ก็บันไดเหมือนกัน จับลูกจับลูกลอย จะอุ้มเหรอลอยไปเนี่ย อุ้ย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 แอ แอ
มันสูงเกินไป
อุ้ยลึกอยู่ ลึกแค่นี้แหละ
โอ๊ย
ใคร เดินไปนั่งตรงนู้นเลย
อุ้ยอันนี้มันหลายขั้นมันขั้นลึกเกินไป
ไม่ก็มันจะเป็นขั้นไอ้เก้าอี้นั่งอ่ะ พอดีกับลูกพอดีไง
ไอ้เหี้ยน้ำเปล่าตรงนี้ปิว
เอ้าไม่เห็นเหรอ
ปิวอีกกูเนี่ย
ไป <laughs> น้ำมันไม่เห็นแรงมันจะไปปิวยังไงหรอ เธอ เธอ
มันลึกมากไหมเนี่ยกูกลัวนะเนี่ย
อะไรลูกยังมาได้เลยหู
โอเค คุยกันได้เหรอ
อ่ะลุกกัน เออเฮ้ยมุมนี้โอเคอยู่ หนึ่ง สองกดไปกดอัดไว้เลยอัดแล้วเหรอ เงียบเหงาเลย สวัสดีครับ มาแล้วมากินที่ Fat Coco เหรอ ซีฟู้ดดินเนอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซีฟู้ด
ลงทะเบียนแล้วก็ขอเลือกเป็นก่อนนะคะ
โอเค ลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ โอ้โห จากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ
โอ้โห โอ้โห
What the fuck? เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาโดนแล้วล่ะ สุดยอด
ทำไมเราไม่มาเล่นน้ำกันตรงนี้
ชอบจังเลย
ของเราปกติจะเปิดเป็นสไตล์คาเฟ่ด้วยนะคะ แล้วก็เล่นน้ำฟรีด้วย
อ๋อ โอเค
ค่ะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ทานอะไรหนักๆก็
ปกติแล้วเนี่ย ฝั่ง Beach Resort กับ Royal เนี่ยเขาแยกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็เครือเดียวกันนะคะ
อ๋อ อ๋อคือเดียวกัน แล้วเราก็มาเล่นนี่ได้
ได้ค่ะ
โอเค you need to calm down <laughs> นั่นห้องน้ำแน่เลย โหสวยมาก พิซซ่า มีพิซซ่าด้วย พิซซ่านี่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยป่ะครับ ไม่รวมนะ โหมีพิซซ่าด้วย น่าสนใจพิซซ่า อ๋อ ไอ้นี่ไงที่ว่าเขาสั่งพิซซ่าไปกินที่ห้องอ่ะ นั่งที่นั่งประจำ ขอบคุณมากครับ วันนี้จองนะปิดที่นี่ เรากินอยู่คนเดียว เอามันมีโต๊ะข้างๆ เฮ้ยลูกเฮ้ย
อ๋อมีพี่คนนั้นไง
อ่าฮะ พักถึงนี่เหมือนกัน ไม่ได้ครับผม ขอบคุณครับ นี่มาถึงปุ๊บ มีเสิร์ฟไว้ให้แล้ว ครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เธอไปไหนลูก
ไปไหนอะ ครับ ชุดเด็กเหรอรบกวนนะครับ
รถอีกคันนึงเขาถือไปไหมน่ะ
ไม่
เอาเขาเอาไปทิ้งไหนอ่ะ
ก็มีสองคันเนี่ย
เขามีสามคัน
พี่เห็นแค่สอง
เขาถือมา
เฮ้ย โหมาเสิร์ฟไม่หยุดเลยอ่ะ มาอีกแล้วครับ
เอาไว้ใกล้ๆกับซูชิ มันอยู่กับซูชิเออ
อ๋อโอเค นี่ อันนี้พี่สั่งจำได้
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
Lobster
โอ้ไฮไลท์เลย lobster เนี่ย ปัญหานะครับ แม่งล้นโต๊ะแล้วครับ ล้นโต๊ะจนต้องเอาโต๊ะมานะครับ เอ้าชั้นสองยังว่างอยู่ แล้วไม่พอมีสเต็กมาเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ชุดซูชิตอนแรกนะครับ
ใครสั่งซูชิดิบมา
พี่ อันนี้เป็นเนื้อไวน์แดงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ ลืมไปเลยอ่ะ หมูมั้งไก่ซี่โครงเออ อันนี้แซลมอน สเต็กแซลมอนนะครับ ต้มยำกุ้ง ครับ lobster ซูชิเซตซูชิ ดิบนะ ปูผัดผงกะหรี่
อะไร
อะไรผัดปลาหมึก ไม่รู้ว่ะ ข้าวมั้ง
อะไรอ่ะ
สเต็กแซลมอนอีกแล้วเหรอ แล้วก็ในนั้นก็จะมีฮะเก๋า ขนมจีบกุ้ง ฮะเก๋ากุ้ง แล้วก็เผือกนะครับ เผือกทอด อะไรทอดไม่รู้ อ๋อมีซาลาเปาลาวาอีกซาลาเปาไส้หมูแดงอีก เอาซาลาเปาให้ลูกดิ เจอกันกำลังทำอาหารให้เรากินกันอยู่นะ มันคือ
กุ้งกระปูค่ะ
กุ้งกระปูไว้ถาดล่างได้เลยนะ เอาจริงแล้วอะ โอเค
พาสต้าไว้ข้างล่างนะลูก
นี่จะเป็น
พาสต้าพาสต้าเอามาเลยครับ
พาสต้า อีกหนึ่งจาน
อันนู้นหอย
จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเค
เอาให้น้องเอาลงเลยลูก
ครับ
ไว้ของฟรี
ไว้ถาดสองได้นะ
หอยแมงภู่ เอาได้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 
ชั้นที่สองได้ อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
หอยแมงภู่เหมือนกันค่ะ
หอยแมงภู่โอเคครับ วางได้เลย ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย
เยอะ
เรา <laughs> อีแหลกเลย โอเค ไหน react ดิ ไม่เอา lobster lobster นี่เลยชิ้นใหญ่ๆ
กินก็ไม่เป็น อือหือ จิ้มน้ำจิ้มมันไหนอะ
เอาออกมาให้หมดเลย ซีฟู้ดอ่ะ ต้องชิ้นใหญ่ๆดิชิ้นใหญ่ๆโหแสดงว่าน้ำจิ้มต้องเด็ดจริง
ชิมก่อนแล้วกัน อือหือใหญ่ไป
ดึงออกมาดิตัดออกมาดิ
เดี๋ยวสิใจเย็นสิ
เออโหเสียงเหมือนไอ้มอเตอร์ไซค์บิดอ่ะ กินไปเลยทั้งชิ้น
ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ปากไม่เลยใหญ่เกิน
เปลือง airtime เอ้านึกว่าจะกินสดๆก่อน เอาดีๆเอาจริงๆจริงจัง
เปรี้ยว
คุณต้องบีบมะนาวเพิ่มนะบีบยัง
บีบไปแล้ว
ผมมันห่างกัน <laughs> ผมให้ดูชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ นี่นะ lobster หางครับทั้งหางเลย ครับ
นึกว่าจะคำเดียวไปเลยเหอะ
เดี๋ยวขอกินแบบเต็มๆคำก่อน
เป็นไง
มันก็จะรสชาติประมาณแบบประมาณหนึ่งอะมัน จะบอกว่าเรามีทุกอย่างยกเว้นน้ำนะ ใช่ไหม
น้ำเปล่า
อืม อืม เคยเห็นแต่ในรายการที่ว่ามันกินแบบกับชิ้นใหญ่ๆนี่คือไม่แก้มปูอ่ะ อืม อืม พอแล้ว เดี๋ยวแบบไอ้ นี่คือบรรยากาศ8 โมงตรงนะครับ อยากให้ดูทะเล เป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากกรุงเทพ นะครับ นี่คือสระว่ายน้ำโรงแรมเรา ที่น้ำพุไม่เคยปิด ไม่เปิดทั้งคืน เราพักอยู่ชั้น G 2 3พักอยู่ชั้น3มันมีกี่ชั้นวะหลายชั้นละ3 6 7 8อันนั้นจะเป็นตึกอะไรวะ Royal Cruise ก็คือจะเป็นรูปเรือ แม่งอะไรที่ ไม่เห็นด้วยตาเราส่องไปในซัมซุงมันสวยมากเลย สีท้องฟ้าสีนั้น สวัสดีครับ พาเที่ยวหน่อยครับ พาเที่ยวหน่อย
ที่นั่งตรงนี้ดีมากครับ เหรอคะ เออ
นั่นคือความฉลาดของกล้องอ่ะ มันจัดแสงมันทำทุกอย่างให้เองหมดเลย บ๊ายบาย ไป เดี๋ยวไปกิน breakfast กัน นะครับ มารีวิวนะ Breakfast menu is located a-one The Royal Cruise Hotel at Maldives Restaurant from 6 a.m. to 10 a.m. อ้าวประตูอยู่ไหนอะ ไป มาแล้ว สวัสดีครับ
ขอทราบเลขห้องพักด้วย
3301
รบกวนวัดอุณหภูมิสวมถุงมือด้วยนะ
โอ้มีให้สวมถุงมือด้วย อันนี้ อะไรวะ เออโซนขนมปัง Danish croissant muffin roll milk bread whole wheat toast แล้วก็ white toast โอ้โห ไป ไปมีเครื่องอบด้วย แล้วก็ เครื่องปิ้ง อันนั้นปิ้งนี่อบ นี่เป็นผลไม้ Fruit Station สลัดต่างๆนะครับ ไป ไปต่อที่คอนเฟลก โอ้ของเคล็อกอย่างดีนะฮะ มี ฟรุตลูกโกโก้เฟลก โกโก้บอลแล้วก็คอนเฟลกนะครับ
พี่เอาน้ำ อะไร
Fresh milk แล้วพี่ตักของพี่เอง Pineapple juice apple juice แล้วก็ orange juice นะครับ นี่ อ๋อ นู่น ก็ว่าไอ้ไข่อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ทำไมไม่นั่งแถวนี้แทนนะ แต่ช่างมันเถอะอยากนั่งโซฟา นิ่มๆเอ๊มีไข่ต้มนะครับ มีโจ๊กให้ด้วยนะครับผม Cooking Station มีโรเอ็กไข่ต้มไข่ดาว แล้วก็ข้าวก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวผัด
มีอะไรบ้าง
สั่งแม่งมาให้หมด แล้วก็จะเป็นกาแฟ อ๋อ มีอะไรบ้างวะ นี่โอเค
My boss My boss กินอะไรอ่ะ กินช้อนเปล่า
ต้องเอาแบบของที่ทำมาจากขนมปัง
อันนี้กินอาหารว่างค่ะ ว่างไปหมด
เสร็จแล้วไข่ต้มอ่ะเอามาทำไมตั้งสองอันอ่ะ
มันมีสองใบ
สอง นั่น
ในรูปก็มีสองใบ
นั่นคือไข่อย่างอื่นก็มีมึงเอาไข่ต้มมา
ไม่หนูกลัวไข่ยุยี่พี่มันไม่เป็นตากิน
ไข่ยุ่ยยี่คืออะไรวะ
ไข่ม้วนกับไข่ยุยี่อ่ะ หนูเลยเอาไข่ต้มมา จะเอาไข่ดาวก็กลัวไข่ดาวไม่สุกไง
ไข่ดาวมันก็ สั่งบอกเขาได้ว่าเอาแบบสุกใช่ไหม
ไม่ <laughs> เมาเมาเมา อ้ายทำไมทิ้งฉันไว้คนเดียวแบบนี้ ไม่นะ ตามฉันมา ตามมามาเร็ว เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย
เห็นเห็นเห็น ถือดีๆนะ พอแล้วพอแล้วกลับไปเลยนะ
โอ้ยลอยมากลางน้ำคนเดียว
ตึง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 
บ๊ายบาย
เป็นราชินีเลย เฮ้ยห่วงยางลูกแม่ง work ว่ะ กูรอพี่ได้ด้วย
คุณเชอ
พร้อมกันพร้อมกัน อ่ะ
อุ้ยมันลอดช่องมันลอดช่อง
พอละ
บ๊ายบาย
<laughs> นู่นมาแล้ว พร้อมขนส่งอาหาร เห็นนะโอ้โหไฮโซจริงๆ คุณนายคุณนาย เอ๊ะ